สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับบ่าวนบ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาดูอีกรอบหนึ่งว่าจะมีไหมหน่อไม้ ไปเลยครับพี่น้อง <laughs> เจ้าหัวยังไม่ทราบ ไปเลยครับ ไปลุยกันเลย วันนี้จะได้เปล่าเนาะ ไปเลยครับ หาอยู่หากินคือเก่าละพี่น้อง ถึงเดี๋ยวนะ
โอ้ถึงเป็นไปแยกกระหอบแล้ว
ถึงใดเปรม เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับพี่น้อง ไปลุยกันเลย ยุงเทิง ขึ้นไปอีก ฝนตกอาทิตย์มันหันนะครับ สิมีบ่น้อบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง มาซอยเบานบหาแน่ พุ่นไปแล้วพุ่น ขึ้นถึงภูแล้ว รอบนี้จะได้แวะตลาดไหมครับพี่น้อง เพียงใดเปรม คือเก่าติ คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปตลาดเด้อคือเก่านะ เอ้ยเนาะ อีหยังวะ นั่นเด้ มอง พ่อเฮ็ดปวก เอาอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้อิหยังอีกแล้ว มองนี่แหละ แม่นบ่นี่
งั้นนอนนั่งดิน
ยังบ่ทันเกิดตัว เดี๋ยว จองไว้ก่อนนะ เห็นบ่พี่น้อง แมงหน่อยอยู่ครับ เดี๋ยวสัก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์บ่าวนบสิมาเอาเด้อ รอบนี้ก็ ฟ้าวคือเก่าครับพี่น้อง
โอ้ยอะไรสุดลบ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 
มาเบิ่งธรรมศาสตร์อยู่ไต้หวันครับ เห็นบ่ครับ ขึ้นภูดินี่ โอ้ย หอบเหนื่อย ฟ้าวเด้อพี่น้องงวดนี้ก็ได้ งวดนี้ก็ฟาวไม่ได้นะครับ เมื่อกี้บ่าวนบเจองูครับพี่น้อง <laughs> บ่าวนบเลยถอย เอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มื้อวันหวยออกเลยครับ แม่นสิถือเลขซะบ่บ่าวนบ เป็นไงเนาะเสือเปรม บ่คือแม่นบ่ โอ้ตายครับพี่น้อง นี่ไทยเบิง นี่ในป่าคักๆเด้ครับนี่ ป่าทั้งภูครับอยู่ไต้หวัน ยามเช้า ฮะ อิหยังอ่ะ กูบ่ได้ยินเด้อ เมื่อกี้เบานบเจองูอยู่นี่ ถ่ายไม่ทัน เบานบถอยก่อน ถึงเลขเท่าไหร่เบานบงวดนี้ ป่าไผ่อยู่ไต้หวัน หน่อไม้ก็ยังบ่ทันออก เรียบร้อย แปม ลงมา บอ ไปตลาดคือเก่าแน่ ผีเสื้อ ผีเสื้อน้อย นี่เด้อครับพี่น้อง มารอบที่สองแล้วนะครับ หน่อไม้ก็ยังไม่ออก หาเบิดแล้ว ได้แต่เพ้อแต่ฝัน สุขใจเหลือเกิน แม้ไม่ได้เดินร่วมทาง ฮะ เสียวมีดไหมยัง
ได้อยู่เดี๋ยวสอง
ได้อยู่ติ โอ้ยเนาะ
หน่อไว้ไง
ได้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในกระสอบ
20 หน่อ
ได้หลายครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่บ่าวผมได้อยู่ แหม นี่ได้สองหน่อครับพี่น้องเอ๋ย เห็นว่าเนี่ย หน่อน้อยๆสองหน่อ เหนื่อย โอเคครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เบ่า NOP Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาละครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปหาหน่อไม้ไม่ได้กัน ได้แค่สองหน่อน้อยๆ เฮาก็สิมาออกกำลังกายกันครับ แก้เครียดได้ครับพี่น้อง เบิ่งเอา ฮึ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ โอ้โห แรงดีเสือเหลือเกิน พี่น้องเอ๋ย เสือเปรมนะครับ โอ้โห ดูหน้าตาก่อน อนาคตกลับจากไต้หวันก็จะเข้าสมัครทีมชาตินะครับผม ดูหน้าตาไว้นะครับ เผื่อจะได้ขอลายเซ็นนะครับผม ดูไว้
แบกเขารับจ้าง อนาคต
เอาพี่เสา ปากว่าออกเตี๋ยรอบนี้
จริงๆปานต่อฉากว่าแล้วอย่าหาวดอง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 วะ
โอ้ เอาละครับ ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยววันหลังยังไงเบานบจะพามาอีก
อ๋อบัดเดี๋ยวของที่ไทยให้เจ้าแข่งพอ
รอติดตามนะครับผม
โอ้คนเบิ่งด่วนเนี่ยคนเบิ่งหลายดิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบ่านบด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่